ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่7ตอนที่แล้ว ทุกูละและปาริกา แม้จะแต่งงานแล้ว ก็มิได้ใส่ใจที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ ซึ่งก็มักจะถูกบิดาเคี่ยวเข็นให้ฝึกฝนอาชีพการล่าสัตว์บ่อยๆแต่เขาก็ปฏิเสธทุกครั้ง โดยให้เหตุผลว่า ชีวิตของใคร ใครก็รัก สัตว์พวกนั้นน่ะ มันก็รู้สึกหวาดกลัว รู้สึกเจ็บปวดเหมือนอย่างเรา ลูกสงสาร ไม่อยากจะทำร้ายพวกมัน แล้วในที่สุดทุกูละ จึงขออนุญาตจากบิดาว่า หากพ่อกับแม่อนุญาต ลูกและปาริกา ก็จะขอออกบวช บิดามารดาได้ฟังถ้อยคำของบุตรแล้วก็จนใจ จึงกล่าวอนุญาตอย่างจำยอมว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าทั้งสองก็จงออกบวชเถอะ ทั้งสองได้ยินบิดามารดากล่าวอนุญาตแล้วก็ดีใจ รีบกราบขอบพระคุณบิดามารดา เมื่อได้ร่ำลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงพากันเดินทางออกจากหมู่บ้าน มุ่งสู่หิมวันตประเทศ ในที่สุดก็มาถึงป่าหิมพานต์ มองเห็นอาสมที่ว่างเปล่า และอักษรที่จารึกไว้ก็รู้ว่า เป็นอาสมที่ท้าวสักกะเทวราช ทรงประทานให้ เมื่อได้เห็นบริขารที่จัดวางไว้อย่างดี ทุกูละ จึงเปลื้องเครื่องนุ่งห่มของตนออก แล้วทรงเพศบรรพชิต พาดหนังเสือบนบ่า ผูกมณฑลชฎา ทรงเพศเป็นฤาษี ส่วนนางปาริกานั้น ก็นุ่งห่มบริขารแล้ว บวชเป็นฤาษีนีเช่นเดียวกัน นับแต่นั้นมา ฤาษีทั้งสอง ได้เจริญเมตตาอยู่ภายในอาสมบทนั้น ด้วยอานุภาพแห่งกระแสเมตตา จากจิตอันบริสุทธิ์ ที่แผ่ครอบคลุมพื้นที่ป่าแห่งนั้น ได้บันดาลให้สัตว์น้อยใหญ่ แม้เป็นสัตว์ที่ดุร้าย เมื่อพวกมันเข้ามาถึงอาณาเขตนั้น ก็จะมีเมตตาต่อกัน อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในแต่ละวัน ทุกูละฤาษี และปาริกาฤาษีนี มิได้มีกิจอย่างอื่น มีเพียงปัดกวาดทำความสะอาดเสนาสนะ เมื่อบริโภคอาหารขจัดความหิวกระหายแล้ว จากนั้น ท่านทั้งสองก็เข้าสู่บรรณศาลา เพื่อเจริญสมณธรรม ยังเวลาให้ล่วงไป ด้วยการนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา ฝ่ายท้าวสักกะเทวราช แม้จะทรงเป็นเทวราชาผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงส์พิภพ พระองค์ก็มักจะเล็งแลมายังอาสมบทนี้เสมอ และได้เสด็จมาสู่ที่บำรุงของฤาษีทั้งสองอยู่บ่อยครั้ง สองฤาษีดำเนินชีวิตไปอย่างเรียบง่ายเช่นนี้ จนวันหนึ่ง ท้าวสักกะเทวราช ทรงมองเห็นว่าในอนาคตเบื้องหน้า ภัยอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้น แก่พระฤาษีทั้งสอง คือจักษุของท่านทั้งสอง จะบอดสนิท เมื่อทรงเห็นดังนี้แล้ว จึงทรงมีดำริว่า หากจักษุของสองฤาษีมืดบอดเสียแล้ว ทั้งสองท่าน ก็คงไม่อาจดำรงชีวิตต่อไปได้ แต่เอาเถอะ เราจะประทานบุตรให้กับฤาษีทั้งสอง เพื่อให้บุตรนั้น คอยปรนนิบัติดูแลท่านทั้งสอง เมื่อภายหลังจากที่ตาบอดแล้ว ครั้นดำริฉะนี้แล้ว จึงออกจากวิมาน เสด็จมายังโลกมนุษย์ในทันที พระองค์ทรงมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าของทุกูละฤาษี ครั้นแล้ว จึงเสด็จเข้าไปนมัสการ แล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อผ่านการทักทายปราศัยกันแล้ว ท้าวสักกะ จึงตรัสเตือนทุกูละฤาษีว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อีกไม่นานนับจากนี้ไป อันตรายจะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งสอง ควรที่ท่านทั้งสอง จะได้บุตรไว้ สำหรับปรนนิบัติดูแล ขอท่านทั้งสอง จงเสพโลกธรรมเถิด ทุกูละฤาษี สดับพระดำรัสของท้าวสักกะแล้ว ก็กล่าวทัดทานขึ้นว่า ท่านท้าวมัคควาน พระองค์ตรัสอะไรกัน เมื่อก่อนนี้นะ เราทั้งสองแม้ครั้งที่ยังครองเรือนอยู่ ก็หาได้เสพโลกธรรม อย่างที่สามีภรรยากระทำต่อกันไม่ เราทั้งสองนะ รังเกียจการประกอบกรรมฉันสามีภรรยายิ่งนัก ไม่ต่างอะไรกับเกลียดคูถที่เน่าเหม็น ก็บัดนี้นะ เราทั้งสองเข้าป่า บวชเป็นฤาษีแล้ว พระองค์จะให้พวกเราทำกรรมเช่นนั้นได้อย่างไรล่ะ ท้าวสักกะจึงทรงให้คำแนะนำว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ เพียงแต่เอามือลูบที่ท้องของปาริกาฤาษีนี ในเวลาที่นางมีฤดู เพียงเท่านี้นะ นางก็จะตั้งครรภ์ ทุกุละฤาษี ได้ฟังดำรัสอย่างนั้นแล้วก็เบาใจ จึงรับคำว่า ถ้าให้ทำเพียงเท่านี้ ก็อาจจะกระทำได้ เมื่อท้าวสักกะเทวราช เสด็จกลับไปยังที่อยู่ของพระองค์แล้ว ทุกูลดาบส จึงได้นำความของท้าวสักกะ ไปแจ้งแก่ปาริกาฤาษีนี ครั้นในเวลาที่นางมีฤดู นางจึงแจ้งให้ทุกูละฤาษีทราบ สองฤาษี จึงได้กระทำตามคำแนะนำของท้าวสักกะทุกประการ ในกาลนั้น พระบรมโพธิสัตว์ ได้จุติจากเทวโลก ถือปฏิสนธิ ในท้องของนางปาริกาฤาษีนี นางตั้งครรภ์โดยวิธีที่น่าอัศจรรย์ แตกต่างจากการตั้งครรภ์ของสตรีทั่วไป